สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในคาบเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะครับ ขอให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มภาษาพาทีขึ้นมานะครับ เปิดไปยังหน้าที่ หกสิบเจ็ด นะครับ ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ขอให้นักเรียนเปิดไป อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาศึกษาข้อแรกไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะ อ่านเขียนพยัญชนะ อ่านเขียนพยัญชนะ คอควาย ออกเสียงว่า คอ งองู ออกเสียงว่างอ ชอช้าง ออกเสียงว่าชอ ซอโซ่ ออกเสียงว่า ชอ ยอผู้หญิง ออกเสียงว่ายอ ทอทหาร ออกเสียงว่าทอ ทอธง ออกเสียงว่าทอ นอหนู ออกเสียงว่านอ พอพาน ออกเสียงว่าพอ ฟอฟัน ออกเสียงว่าฟอ พอสำเภา ออกเสียงว่าพอ มอม้า ออกเสียงว่ามอ ยอยักษ์ ออกเสียงว่ายอ รอเรือ ออกเสียงว่ารอ รอริง ออกเสียงว่ารอ วอแหวน ออกเสียงว่าวอ ฮอนกฮูก ออกเสียงว่าฮอ ต่อมาครับ อ่านเขียนสระ สระอะ อ่านว่า อะ สระอิ อ่านว่าอิ สระอือ อ่านว่าอือ สระอุ อ่านว่าอุ รู้จักรูปและชื่อวรรณยุกต์ ไม้ตีนะครับ วรรณยุกต์เสียงแรกคือตรีนะครับ เรียกว่าไม้ตี จัตวา เรียกว่าไม้จัตวานะครับ ไม้จัตวาและไม้ตรี ไม้ตีนะครับ นักเรียนก็สังเกตดูจะเป็นตัวคล้ายๆเลขเจ็ดไทยนะครับ ที่อยู่ ที่ เป็นเสียง นะครับ เสียงวรรณยุกต์คือไม้ตรี ส่วนไม้จัตวาก็คือเครื่องคล้ายๆเครื่องหมายบวกนะครับ ต่อมานะครับ นักเรียนต่อมา เรามาดูหน้าที่ หกสิบแปด นะครับ หกสิบแปด มันจะมีช่องสีเขียวฟ้าน้ำตาลนะครับ สีนะ เรามาดูช่องแรกก่อน เป็นอักษรเสียงกลาง นะครับ อักษรเสียงกลางนะครับ อ่ะ พยัญชนะตัวแรกคือสระอะ กอ นะครับกออะกระ จออะจะ ตออะตะ บออะบะ ปออะประ ออะอะ ต่อมาสีฟ้าคือเสียงสูงนะครับเสียงสูงขออะขระ ชออะชะ ทออะทะ ผอ อะพระ สออะสะ หออะหะ ต่อมานะครับเสียง สีน้ำตาลเสียงอะไรเอ่ยครับเสียงต่ำนะครับเสียงต่ำคลอ ขอควายนะครับคลออะคระ ชออะชะ ทออะทะ นออะนะ มออะมะ รออะระต่อมานะครับต่อมา หน้าที่ หกสิบเก้าสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ เสียงกลางนะครับ กรอ อีกรี จออีจิ ตออีติ บออีบิ ปออีปี ออีอี ต่อมาเสียงสูงขออีคริ ชออีชี ทออี ทิ ผออีพี สออีสี หออี หิ ต่อมาเสียงต่ำครับเสียงต่ำคลออีคริ ชออีชิ นออีนิ มออีมิ รออีริสังเกตตามลูกศรเลยนะครับนักเรียน ต่อมานะครับให้นักเรียนเปิดไปยังหน้าที่ หน้าที่ เจ็ดสิบเลยนะครับ กออี กออะไรครับกออึกรือ จออึจือ ตออึตือ บออึบือ ปออึปือ ออึอือ ต่อมา เสียงสูงครับขออือคือชออือชือ ทออือทือ ผออือ พือ สออือซือ หออือฮือ ต่อมานะครับ อักษรเสียงต่ำขออือคือ ชออือ ชึ ทออือทึ นออือนึ มออือมือ รออือรือ นะครับต่อมานะครับต่อมา ต่อมาหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด กอ อุกุ จออุจู ตอ อุตุ บออุบุ ปออุปู ออูอู ต่อมาช่องสีฟ้านะครับช่องสีฟ้าพร้อมกันเลยขออุคูชออุชู ทออุทู หออุภู สออุสุ หออุหู ต่อมานะครับช่องสีน้ำตาล อักษรเสียงต่ำนะครับคออุคุ คุ ชออุชุ ทออุทุ นออุนุ มออุมุ รออุรุ นะครับมา ต่อมาเรามาดูนะครับหน้าที่ เจ็ดสิบสองนะครับอ่านสะกดคำ คำแรกคำว่าอะไรครับ มาซิอ่าเราดูเขาได้แยกตัวอย่างมาให้ดูแล้วนะครับมีพยัญชนะสระแล้วก็สะกดว่าและอ่านว่า อ่ะเรามาดูพร้อมกันมอ อา มา มอ อามา ซอ อี ซิ ซอ อี ซิ เห็นไหมครับเขาเขาได้แยกออกแล้วว่ามีพยัญชนะมีสระและสะกดว่าอะไรซอ อ่า ซอ อี เห็นไหมครับ มอ อามา ซอ อีซิสะอ่านว่ามาซิ เห็นไหมเห็นไหมครับ ต่อมา คำว่า หืมหืมเห็นไหมครับเหมือนสีเสียงอะไรครับเหมือนเสียงอะไร ขึ้น จมูก หืมหืมเห็นไหมครับ หออือหือ หอ อือหือเห็นไหมครับดูสังเกตที่จมูกตัวเองเวลาตัวเองสะกดมันจะขึ้นตรงไหนครับออกเสียงสูงไหมเอ่ยสังเกตดูนะครับ หอ หอ อือ หือ หอ อือ หือ อ่า เห็นไหมครับ เห็นไหมอ่านักเรียนคุณครูเริ่มเก่งแล้ว ต่อมา ปอ อุ ปู อ่า ปอ อุ ปู เห็นไหมครับ ปอ อะ ปะ นะครับ ปอ อะ มีสระอุกับสระอะ อ่านรวมกันแล้วเป็น ปุ ปะ อ่า ปุปะ ปอ อะ ปะ เห็นไหมครับ ปอ อุ ปุ เขาได้แยกออกมาแล้วที่ให้นักเรียนเห็น ปอ อุ ปุ ปอ อะ ปะ รวมเป็น ปุ ปะ เห็นไหมครับ เห็นไหม ต่อมา หอ อ่า เสียง หอนกฮูกนะครับ เป็นฮือ อ่า ฮือ ฮือ อ่า สะกดคำพร้อมกัน พร้อมแล้วฝึกเลยนะครับ หอ อือ หือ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  อ่า อ่า นะครับ หอ เห็นไหมครับ หอ อ่า หอ อือ หือ เพราะออกเสียงอะไรครับ เสียง หอนกฮูก อ่า หรือว่าออกเสียง ฮอ ฮอ อือ ฮือ ฮอ อือ ฮือ ก็เลยเป็น ฮือ ฮือ อ่า ต่อมาคำว่า นะจ๊ะ มีพยัญชนะเสียงอะไรครับ เสียงสระ อะ นอ อะ นะ เห็นไหมครับ นอ อะ นะ จอ จอ อะ จะ ไม้ตี จ๊ะ เห็นไหม เพราะอะไรมีเสียงอะไรเอ่ย เสียงไม้ตรีมาแล้ว สะกดอีกรอบพร้อมกัน นอ อะ นะ จอ อะ จะ ไม้ตี จ๊ะ เห็นไหมครับ ก็เลยเป็นรวมเป็นนะจ๊ะ ต่อมาคำต่อมานะครับ คำต่อมาคำว่าอะไรเอ่ย พยัญชนะเขาบอกแล้วว่า พยัญชนะสระวรรณยุกต์ สะกดว่าอ่านว่านะครับ ดูไปพร้อมกัน มอ มอ แอ แม่ ไม้เอก แม่ มอแอแม่ไม้เอกแม่มีไม้เอกด้วย เหมือนขีดเส้นหนึ่งเส้นที่อยู่ตรงมอม้านักเรียนเห็นไหมครับ อ่า ต่อมาบรรทัดต่อมา จอจานสระอา และไม้จัตวา สะกดพร้อมกันครับ จออาจา ไม้จัตวา จ้า อืม แม่จ๋าเห็นไหมครับจ๋าจ้า จาจ๋าจ้าจ้าจ๋า เพราะวรรณยุกต์สามารถแค่คำว่าจ๋านี่แม่จ๋านี่ ผันวรรณยุกต์ได้หลายรูปเลยนะครับนักเรียน จึงเป็นตรงนี้ที่นักเรียนเห็นก็คือเป็นไม้จัตวารวมเป็นแม่จ๋า ต่อมานะครับต่อมาหน้าต่อมาหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย หน้าที่ เจ็ดสิบสี่นะครับเจ็ดสิบสี่ อ่าอ่านพร้อมกันเลยนะครับฝึกอ่านเขียนคำ ปุปะ นะจ๊ะ มะไฟ ใยบัว ตัวเมีย เขี่ยดู ผู้ดี สีดา อาตี พี่เก๋ เจจู เห็นไหมครับเจจู คำต่อมา ทู่ทื่อ ทู่ทื่อ หรือหา ฝาชี ดีใจ ใส่ฝ่ามือ ถือดีดี มีไรนา ยาแก้ไข้ ฝึกอ่านเขียนประโยค พ่อไปป่า พี่มีเสื้อผ้า แม่ถือโถยา ใบบัวดูภูผา ภูผา หา ใบโบก ต่อมานะครับหน้าต่อมาหน้าสุดท้าย อ่านคล่อง ร้องเล่น ช้างอาบน้ำ ชวนช้างไปอาบน้ำ แสนชื่นฉ่ำน้ำเย็นใส เพื่อนเด็กอาบน้ำให้ ถูที่หลังขาและหาง เพื่อนช้างพ่นน้ำใส่ อาบน้ำให้เพื่อนเด็กบ้าง อาบพลาง หัวเราะพลาง คนรักช้าง ช้างรักคน อีกรอบนะครับ อีกรอบ อีกรอบนะครับ อาบน้ำ ช้างอาบน้ำ ชวนช้างไปอาบน้ำ แสนชื่นฉ่ำ น้ำเย็นใส เพื่อนเด็ก อาบน้ำให้ ถูที่หลัง ขาและหาง เพื่อนช้างพ่นน้ำใส่ อาบน้ำให้เพื่อนเด็กบ้าง อาบพลาง หัวเราะพลาง คนรักช้าง ช้างรักคน นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือให้นักเรียนไปฝึกตามคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอของคุณครูอีกรอบนะครับ ก็วันนี้คุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนฝึกทบทวนนะครับ ฝึกทบทวนบ่อยๆ ฝึกทบทวนแล้วก็ทำงานนะครับ ทำงานแบบฝึกหัดนะครับ คุณครูก็ท้ายชั่วโมงนี้คุณครูอยากให้จะฝากให้นักเรียนสู้ๆนะครับ และก็ตั้งใจนะครับทำงานนะครับ เพื่อในการทบทวนฝึกอ่านฝึกเขียนนะครับ คุณครูก็จะรอตรวจงานนะครับและเช็คคะแนนให้กับนักเรียน ขอให้นักเรียนของคุณครูสู้ๆนะครับ ท้ายที่สุดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ